สวัสดีค่ะ KruPumBiO ค่ะ เจอกันใน T P R in Science Vocabulary มาดูคำแรกกันเลยค่ะ observe observe สังเกต ท่าทางก็คือการใช้มือเนี่ยเหมือนกับจับกล้องส่องดูนกค่ะ แล้วก็เอียงซ้ายขวากวาดสายตาไปเรื่อยๆนะคะ การสังเกตยังรวมไปถึงการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า และใช้เครื่องมือในวิทยาศาสตร์ในการสังเกตด้วยค่ะ คำต่อมาค่ะ definition definition การนิยาม ท่าทางก็คือทำเหมือนกับนายามเนี่ยถือตะบองไว้ค่ะ ถ้านิยามตัวเองไม่ได้เนี่ยไม่ให้เข้าตึกนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเหมือนกับการถือป้ายเพื่อที่บอกหรือนิยามลักษณะของสิ่งของนั้นค่ะ คำต่อมาค่ะ think think ก็คือคิดนะคะ ท่าทางก็เหมือนกับใช้นิ้วเนี่ยลูบที่คางตัวเองแล้วก็แบบทำท่าครุ่นคิดค่ะ analyze analyze วิเคราะห์นะคะ ทำท่าเหมือนกับสับไก่ค่ะ ก็คือเมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้ว เราก็ต้องแบบแยกย่อยหรือสับข้อมูลให้เป็นละเอียดเลย เพื่อที่เราจะได้วิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายนะคะ prove prove พิสูจน์ค่ะ ท่าทางเหมือนใช้กำปั้นแล้วก็ทุบลงมาที่ฝ่ามือของเรา เหมือนกับเราปั๊มหรือสแตมป์อะไรสักอย่างที่เหมือนกับว่าเราผ่านการพิสูจน์หรือผ่านการตรวจแล้วนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อยจังค่ะ
สวัสดีค่ะ กันค่ะ สวัสดีค่ะ บิมมี่ค่ะ
Observe Definition Collect Think Analyze Prove อย่าลืมติดตามพวกเราในคลิปต่อไปนะคะ